สบายดีสบายดีพี่น้องป่องไฟเบิร์สดสกุลสกคนสบายดีเดอ้อพี่น้องฟังเล่าพี่น้องฟังไทยทั้งอยู่ต่างประเทศนําเดอ้อมือนีสิออกเงินออกพี่น้องเป็นมือว่นเสา์สิออกไปบานน้องบัวทองอัน,อ,นอ่านี่แนะนําเ,เ,เนาะพี่น้องเนาะลูกสาวสองคนลูกสาวทั้งสองเนาะเอาแนะนําซื้อในลกูกสบายดีน้องซื้อน้ำนมนิน่มสบายดีน้องซื้อนานิา่งนะ เออมือนีสีเห้องห้องหสิไปสายลูกแนะนําบอกอันพี่น้องเฮ้าให้จูม้าัก้ม<อ>า<อ>หาตุ๊กตาผู้พ<ห>าน้องบอยโอ้มือนีห้องสี่ออกไปยามร้านอ่าพี่เอือยน,น้องเฮาบ่เพื่อนหันเดียห่างต่วบาลร้านเฮ้าเนาะดูของน้องสาวอยู่อันบ้านนอา้องบัวทองอันแม่เพื่อนทร่มาเนาะบอกว่าให้ป้านี่ไปยามร้านเน่ะบ่ได้ไปยามร้านจะเทื่อ เพิ่นนี้ได้๋สามสี่เดือนแล้วเพิ่นฝากดูกอ่าเพิ่นสามคนเนาดูเพิ่นสามคนฝากใบให้ปู่ให้ย่าเลี้ยงห้พราะว่ามีเพิ่นกลไปเด็ดเบียกอยู่เมืองไทยเนาะอ่าเ้าวศีใส่รถไฟฟ้าในอยน้อยนี่แหละเพิ่อนดูรถไฟฟ้าหนอยหน่อยนี่เนาะสีใส่รถไฟฟ้าในอยหน่อยในยขี่ออกไปเนาะระยาทางก็งไกลเติบเด้ออ่าประมาณสิบสองลักผุเดี๋ยวพี่น้อง แต่่ารลดเท่าหน่อยๆน,นี่กะกะเคยไปอยู่เคยขี่ไปอยู่ตั้งแต่ตอนสื่อไม่ไม่ปุ่นไปหอดแล้วก็กลับมาหอดอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่กะแต่สิเป็นจังได้เนะาะฮากับสื่อได้ปีปลายนะคือสิหอดอยู่คือสิไปมาหอดอยู่สื่อได้ปีปลายแล้วไปน้ำกันนอกพี่นองเนาะไปะลูกปะเรื่องแม่สิครับ เต็มห่วง5เด้อไปเต็มห่วงนี่นั่งดีดีติดูสามค้นนอหนี่เขากับขี่รถไปเขากำลังสิออกไปจะเอกไปน้องจะออกไปบานน้องบวท้อง ตอนนี้ขี่รถไฟฟ้าไปเนาะไปแว่ตลาดก็นกัน่งดูนั่งไปเสื้อค้องไปตอนซสื่อค้องไปตอนอันน,นองเนาะตอนไอ้บอยแล,ล้วก็ผู้พาตุ๊กตาืยังนเสื่อขนย่างน้องเสื่อถนนุ่มอลู ไทยแลนด์หมาเนอะสื่อนุ่มไปต้อนร้านจักเด็กจักน้อยไปเตโตกับสีโบคือเพราะว่าโบอะไรไปยามโดนแบบโอ้ยแม่โบสื่อหอนตุ่นนองลูกคือจักแพ็กสองแพ็นีนน่้ไปตอนนอง <c oughs> อะห้าสิเด็กว่างก็นอนหลงน้วห้าส,สิเบตลาดตอนนี้ห้ากมหอดอัน เกตบันกวยแลวเนาะเกตบันกล้วยนี่นี่ห้องเ,ย,นนะอย,อเอย็นนะปฐมบันกลวยมาหอดเกตห้องเย็นปฐมบันกวยนี่เมนห้องเย,อย็นปฐมบันกวยทางไปบ้านน้องบัวทองนี่ก็เขามาในหมู่บ้านกวยแลวเนาะบันกวยก็มีร,าร้ายล้างคาเฮื่อนในพี่น้อเออ้ย ไปออกไปแค้มท่าออกไปก็มีทวงไหทวงหน้าเด้อทวงในทวงหน้าของเจ้าบาทกวยทงหน้าสองฝักทางเลยเนาะย่านนี้ก็เป็นย่ามแดงแหงหงตัวนี้กำลังขี่รถเขามาหอดหมู่บาทน้องัวดท้องเนาะ นี่ดิโอ้ปลายบานเขาได้นี่มูบานน้องบัวทองเมืองมุ่นละประโมกแข้งจำประสักเนาะโอ้บานเขากับมี่เพื่อนใหญ่เพื่อนโตลยแต่ว่าออกมาหันเป็นทุงไฮทงหน้าขามลายทุงไฮทงหน้าลายลายอีดีมาสิี้าจ,จนหอดสิปลายลักละ mong ạ, nong bồi thòng, có mì huyền đang bật nhảy, huyền còn chơi vân đây đây nó bồi này nong bồi này mạ đồn, đã cói, đã cói lóng lóng rêu rư, cứ trăng bay, cứ อ้ไก่เดาไก่เดาเริวมโบมี่เบรกเออนั่งนี ouais ่เฮ่นน uh ั Dylan, ่งน nah. ี <t ried> <t ried> <t ried> ่เริ่มโบมีเบรกลงไปค่อยๆลงไปแวนแวนเวนเวนลงเลยเกียรเอารถจริสิคยุดยุดหยุดดุรถโบมีเบรกรถโมีเบรก Ồ đeo Ê nhàng đồ Ấn à hồng nó ăn bỏ Bây <laughs> giờ vô đại lộ Ủa bà bây giờ ก็เนี่ก็พวมาหอ,อ,นนอ,าอดเนาะไปพดหัวก่อนมาหาหลานกับมาเห็นหลานนอนอทาบ่อยเอ้ยเอาบ่อยลูกมาตติดูกินบอขนมป่าซื้อนมมาตอดแม่ยัญาไปเจอไปใสู่ดเหมือน่ะญาเมือนะ่ะจะยู่กับน้องสองคนหมอ อ๋อลุงลุงจางน่อ๋อที่ไปใส่หันลุงจางกินน่ะโอ้เพิ่นงมเอาเนาะเพิ่นโบเห็นหงได้ว่าเพิ่นหันสมาม์หนึง่งเขาไหลแล้วก็ร่างถวยไล่นอกลุงจางเนาะเพิ่นอยู่กับหลาน ร้นานไปเซเดนะแล้วตอนนี้เขากับม่หอดอันเพื่อนเมียของอันผู้พาตุ๊กตาอะไรกะอันน้องบอยเนาะเพื่อนไหลขนมเพื่อนกับพากันปั่นกันกินอ้ยนองเพื่อนเพื่อนกะดีใจแฮะเพื่อนบริพอกันเฮงเดีวแต่ว่ามาเนี่ยกัปูยาเพื่อนกับโบยูเนาะเพื่อนไปสวนเพื่อนเห็ดสวนมันตุนเนาะลุงสังเนาะ ลุงสร้างเพิ่นก็เบ ah? uh ิ่งหลานเพิ่นลุงสร้างก็เบิ่งหลานแต่ว่าเพิ่นอุ้มเพิ่นยังได้อยู่แต่ว่าให้นําหลานก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุงลุงสางบ่เห็นหุงลุงสางอันบ่เห็นหุงดนบ่นแแต่น้อยเพิ่นบ่เอมนี่ปุ๊บแต่อยู่ปายปีตอนนั้นยังเห็นอยู่บ่อ มันเป็นแบบแบบ,แบ,บฟางฟาง,งบ่เป็นแบบมัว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 เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้บ่เห็นบ่เห็นพ่อหนีบออ๋อเป็นคนกับเบิ่งร้านหน่อยซอยพอซอย,ซอยอเม่เนาะเป็นเป,นป็นหนองของหนองเคยโอ้เป็นไอยแน่นอกจังวาลูกเนาะเป็นอายของหนองเคยก็ได้ว่าเอ,อื่นญเพิ่นรุงสากมุงสากมีร้านร้านท้ายร้านท้า,ายดูของสะดุปแล้วก็ดูของสดุปดสามคนเนี่ย น้องตุ๊กตาตุ๊กตาสบายดีสบายดีพี่น้องเขาอยู่ทางไกลในภูผาไปดูไหาสบายสบายดีน้องซื้อยังภูผาน้องซื้อภูผาอันเดติูอ๊ดลูกจะแนบบางกล่องติ๊ลูกเอาแหมเนอถื่ยสบายดีในติ๊ลูกเพิ่งมาเอาจะกินขนมเพิ่นเฮือกันได้มาหากันอรีเอตุ๊กตาขากองในลูกสบายดีในติ๊ลูกนม สบายดีพี่น้องร้านซื้อร้านซื้อตุ๊กตาเออตุ๊กตาเน้ออันผู้นี้เลยอายุเล็กเล็กเก้าปีแล้วโมลุเก้าปีแล้วเนาะผู้พระนี่เลยเลยแปเออเลยแปดปีอ่าอันนั้นเห็นเป็นนีนาลูกสาวเขาเองเนาะนุ่มเนมนุ่มเนมขอเขากรองในที่ดุนี่โมบี้ขนมนี่บาสเนี่ย ด้บบนี่ก็แม่นก็อยู่กลางเฮือ,อนของเควรนาะอ,อยู่บ้านน้องบัวทองมามายามล้านสายล้านสาว,วกะไลน่นมมาต่อนล้านกับขนมเนาะอันแม่เพิ่นสั่งว่าแม่เพิ่นโทรมาบางคืนนี้ว่าให้ซื้อเกือบไม่ผู้พักเน่ยผู้พับ่มีเกือบใส่ไปห้องเฮียแต่ว,ว่ากับป่ากับลงไปตลาดคือกวนวางตั้งใจว่าสิไปซื้อตั้งใจว่าสิไปซื้อเกือบซื้อม nôm nhăng nè đẹp ma hải phổ phuơn, cái đấy là lóng lóng nó lại tên nôm gấp khom, mà lùng tung tưng khóng, ông á cái đấy. Tát hụ hả. Đấy, tổn lùng sang bohên hùng. Không. À lán, cái bà mất bây đã, lán mưa, đã cả năm lán một thân, tí công quân ừ. bohên ừ. hùng. Si mưa là lùng sang đấy, tổn đấy, nó bohên hùng. พ่อดิเบิงดานแต่ว่าเ้อยน้องเขากับเบิงซอยกันเนาะยอยน้องอันุ๊กตาผู้พักเิ่นกับเบิงน้องบอยซอยกันเวลาอาญาปูพิ่น่บยูยกับ่มีหยั้งรายรู้เดื่องสงสัเด้ออันนั้นเอออันอันบ่มี่ยั้งร้ายนี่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 นนนำใจน้อยนึงเด้อนี่เป็นเงินหาสิบพานกีบเอามาเอามาอมัน I don't sang bây giờ, you sukin gắn lắm đơ. Ah, à à ah, ah, ah. Ni nia bây hầu, you sang kai, nettie. What? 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 ครับเพื่อนก่อนพี่น้องมากข้าวเดียวนอ้องบ่อ่อปูกับยาเพิ่นมายามน้องภูผาทุกตาแะ้วก็น้องบอยปูยาเพิ่นหันไปสวนเอาไปสวนมันต้นบบนายนาดเพิพ่นเพิ่นก็เลยบ่อยู่เนาะพอเตลุงสร้างลุงส่างกัอยู่กับร้านโบเห็นหุงหุงิดโบเห็นหุงจักดิจักร้านสีเบืองลุงส่างจักลุงส่างสีเบืองรล้านเนาะสุดท้ายเนาะเฮาเองกัสิคอถือโอกาสนี้เนาะ แสดงค่วมขอบอกขอบใจเนาะขอบใจมายัางผู้อุปถัมภ์สองข้องเฮ้าเนาะนั่นก็คือพี่น้องคนเล่าทีว่าเพิ่นไปอยู่อเมริการวมทั้งพี่น้องคนเล่าทีว่าเพิ่นไปเฮดเวียกอยู่เมืองไทยเนาะเพื่อนใหายการสนับสนุนสองของเฮ้าเนาะเพิ่นทรงนำใจมหาห้เฮ้าเนาะถึงวาสีโบลายแต่ากาะเป็นค่วมภูมิใจหนึ่งทีว่า อันเพื่อนหันอยากให้ลูกหลานอยู่เมืองเล่านี่เลยทาย y o YouTube ถทายคลิปให้พี่น้องอยู่ไกลได้เห็นเนาะเฮาเองนี่กะผู้ซึกว่าดีอกดีใจลายท่ว่ายังมีผู้ที่บ้านสนับสนุนสองข้องเฮ้าเลยกะช่วยติเตือนตำหนิติสม้มนากคั่นสิวาสันก็ได้ตำหนิติส้มสองข้องเฮ้าให้สองข้องเฮ้า ได้่านนอกแต่ว่ากันยังหมดท่านไพาน้พ่านเถอขอว้พ่รให้ทานจงมีความสุขกายสบายใจปัถนาสิ่งใดกับขอให้ไดรังคํำปัถนาเดอ้อพบกันไหม่คลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดีบ๊ายบาย